เอาละครับกลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับในช่วงจับกระแสใต้กระแสดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่เมื่อที่เกริ่นไว้นะครับก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมลงในพื้นที่ผลิตภัณฑ์กระจูดนะครับบ้านห้วยลึกอยู่ตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งที่นี่ครับมีการส่งเสริมนะโดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค10นะครับแล้วก็ไล่ๆภาคส่วนเลยพัฒนาต่อยอดมาเมื่อผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเลยครับน้องออมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นพันธุ์พืชกันบ้างนะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านผอ.โดมถนอมบุญกับผมในการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค10กลุ่มส่งเสริมอุตสาหกรรมครับและก็คุณพัชรีจิระดีลกกับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมจักสานกระจูดบ้านห้วยลึกถาสะทอนพุนพินครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ของเรานะครับท่านครับไปที่ผอ.กันก่อนครับได้เล่าย้อนกลับนิดหนึ่งวันนั้นท่านรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมลงมาในพื้นที่ที่กลุ่มเนี่ยเป็นผันพืชมั้งครับ
ค่ะ อืม
กับผมสืบเนื่องจากที่ว่ารัฐบาลนี้เข้ามาประชุมครม.สัญจรที่สงขลาวันที่18กันนะ
ค่ะ
ครับ
ถึงวันที่17เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับผมได้มาตรวจราชการนะครับแล้วก็อยากจะ
ครับ
ไปดูงานในส่วนของกระจูดนะครับก็เลยพาท่านไปแล่ ในกลุ่มกระจูด บ้านห้วยลึกกันนะ
ครับ
ซึ่งท่านมีการพูดคุยในเรื่องของการพัฒนา อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป
ค่ะ
นะครับผมเลยมีข้อสั่งการจากการพูดคุยเนี่ยแกมีข้อสั่งการว่าอยากจะให้ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่10เนี่ยนะครับนะเข้ามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อตอบโจทย์ตลาดเพิ่มเติมให้กับทางกลุ่มซึ่งทางกลุ่มเขาอยากจะผลิตกระจูดผสมกับเครื่องหนังครับ
อืม
ซึ่ง ที่เราเห็นตอนนี้ไม่มีเครื่องหนังมาเกี่ยวข้องเลย
อันนี้ยังไม่ใช้ใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่มีครับไม่มี
อืม
อ๋อ
ก็เลยอยากจะให้ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค10เนี่ยเอาผู้เชี่ยวชาญนะครับนะที่เก่งเรื่องของการประยุกต์เอากระจูดกับเครื่องหนังมาแมทกันแล้วก็มาเป็นผลิตภัณฑ์ไหมครับนะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือข้อสั่งการข้อแรก
ก็เลย
ข้อที่2เนื่องจากว่าทางกลุ่มเนี่ยนะครับมีการผลิตสินค้าค่อนข้างเยอะ จึงคาดเครื่องมือหลักๆอยู่2ตัว
ครับ
กับเครื่องมือตัวแรกก็คือตัวหลีดกระจูดตัวหลีดกระจูดกระจูดที่มันมาแบบนี้มันคือกระจูดที่มันเป็นกลมๆเป็น
เริ่มมันกลมๆอ่า
อืม
เส้นจึงทำพือที่ว่าจะต้องมีเครื่องทุนแรง
ให้มันแบน
ค่ะ
เครื่องทุนแรงก็คือเครื่องหลีดกระจูด
ผมเป็นเข้าใจโลกลิงโลกลิง
ลูกกลิ้งให้มันแบนเนี่ย
อ่ะแบบเก่า อ่า
ให้แบนแต่อันนี้ก็ใช้รูปแบบเดิมแต่มีเทคโนโลยีเข้าไปผสม
อ๋อไม่ต้องใช้
ครับ
อืม
แรงงานคน
กับผมมัน
ค่ะ
ครับ
หลีดปุ๊บเรียบเลยกับแล้วอีกอันนึงก็คือ
อ่า
ไอตัวที่เห็นนี่ก็คือ
ตัวไม่นี่ตัวไม่
ขนาดจะไหมครับขนาดของกระจูดที่เป็นสี่เหลี่ยมพันนี้เวลาทางกลุ่มเขาอีไปตัดนั่นเขาส่งไปตัดที่กรุงเทพนั้นเป็นบล็อกบล็อกกัน
โมเดล pattern
อ๋อ
เป็นโมเดลมันลำบาก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ถึงกับมันทำให้เกิดค่าใช้จ่ายในเรื่องการขนส่งมากก็เลยคอยเครื่องนึงก็คือเครื่องตัดแผ่นกระจูด
เกิดตาพันกระจูด
อืม
อัตโนมัติเลยตัดปึ้ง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 อยู่ในสำเร็จในกลุ่มเลยอันนี้คือข้อ
อ๋อ ปึ้งปึ้ง อ๋อ
อ๋อ
สั่งการของรัฐมนตรี
อ่า
กระทรวงอุตสาหกรรมครับ
อ่านี่
อืม
ย้อนกลับไปที่วันนั้นนะครับที่
ครับผม
ค่ะ
ท่านมานะครับ
แล้วก็ทีนี้แหละค่ะพอเราได้รับนโยบายได้รับแนวทางมาก็ต้องถามพี่พัชรีแล้วค่ะว่าในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยการจักสานกระจูดเนี่ยตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนเนี้ยเป็นผันพืชกันมั่ง
ค่ะก็ด้วยรูปแบบของผลิตภัณฑ์นะคะมีการพัฒนาต่อเนื่องมาตลอดหลายปีนะ
ครับ
ค่ะ
คะตั้งแต่รุ่นคุณแม่ปีทาแดงมาตั้งแต่เราเริ่มก่อตั้งกลุ่มปี 2538 นะคะก็ทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค 10 แล้วก็ทาง หน่วยงานราชการต่างๆหลายหน่วยเลยนะคะเข้ามาส่งเสริมที่กลุ่มแล้วก็ได้มาพัฒนาเรื่องของรูปแบบผลิตภัณฑ์เรื่องของการตลาดเรื่องของทักษะความชำนาญหลายๆด้านนะคะ
อืม อืม
ก็บูรณาการรวมกันนะคะก็มีการพัฒนามาตลอดแล้วก็
อืม
พูดง่ายๆคือถ้าลูกค้าก็ขยายกว้างขึ้นด้วยค่ะณปัจจุบันนะคะก็มีการผลิตรับออเดอร์จากลูกค้าค่อนข้างเยอะแต่ว่าจากการนำเรียนทางรัฐมนตรีวันนั้นนะคะก็คือเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยคนที่มีความชำนาญด้านงานจักสานงานตั้งตอนตัวดิบเลยนะคะก็มีอายุค่อนข้างเยอะกันแล้ว
ครับ <laughs> แล้วก็
ซึ่งเราไม่มีเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทนเพราะฉะนั้นจากต่อไปในอนาคตก็คือเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของบุคลากรด้วยนะคะก็เลย
อืม อืม
เมื่อเด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่มีความชำนาญด้านงานเย็บด้านงานประกอบเนี่ยเราห้ามมาทดแทนง่ายแต่คนที่ชำนาญด้านงานสร้างเนี่ยต่อให้เราใช้เครือข่ายแต่บางทีมันก็มีการมาทดแทนมันเป็นความชำนาญเฉพาะอะค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
ซึ่งเขาสร้างกันมาเป็นมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่สาวๆกันแล้วและทีเนี้ยเราก็เลยมีความคิดว่า
อืม
จากที่ทานข้าวมาเราก็เลยนำเรียนปัญหาตรงนี้ซึ่งก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์เพิ่มขั้นตอนการผลิตที่ยุ่งยากขึ้นใช้การจักสานที่น้อยชิ้นลง
อืม
มีการออกแบบดีไซน์ที่ทันสมัยเหมือนกระเป๋าแบรนด์เนมหรืออะไรแบบนี้ค่ะมี
อืม
ค่ะ
การเอาวัสดุพวกเครื่องนั่งพวกงานผ้างานยีนเข้ามาใช้ตกแต่ง
อืม
อืม
เพิ่มมูลค่ามากขึ้นตลาดก็จะเป็นแนวที่แบบเพิ่มมูลค่าแล้วก็เพิ่มมาจิ้นให้กับกลุ่มมากขึ้นและเป็นอย่างค่ะเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงในเรื่องของมูลค่าก้อนด้วยและเรื่องของวัตถุดิบด้วยค่ะ
อ่า ครับ ครับผม
ค่ะ
อ่ะมาในส่วนอุตสาหกรรมภาค10กันบ้างครับคือก่อนที่เราจะมาเนี่ยสักษาว่าท่านเองก็ลงไปในพื้นที่อยู่แล้วช่วยเหลือแล้ว
ครับผมครับผม
เราได้เข้าไปช่วยเหลือมันพื้นบ้างก่อนหน้านี้
ย้อนไป เริ่มต้นเลยก็คือรุ่นของคุณแม่แกนะ
ครับ
ก็คือทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค10นี่เราเอาครูศิลปาชีพ เมื่อปีประมาณปี 442เอา
อืม โอ
สีทอง้
คุณครูศิลปาชีพเข้าไปสอนวิธีการสานกระจูดเนี่ยครับผม
ฮะ ตั้งแต่ปีซี่นู่นสิโอ้
ครับผม
ครับ
ก็คือยาวนานมากก็คือรุ่นตั้งแต่รุ่นบุกเบิกของคุณแม่เขาอะนะก็คือ
ครับ
ค่ะ
เอาอาจารย์เข้าไปสอนจนกระทั่งว่า แกมีความชำนาญครับนะ
อืม
แล้วก็ในปี ปีที่แล้วปี 67 เล่าเอาโครงการเกี่ยวกับกิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเส้นใยชีวภาค
ครับ ครับ อืม
ผมอธิบายเพิ่มเติมพันเนียว่าเวลาทางกลุ่มเนี่ยเขามีการผลิตเนี่ยเขาจะเหลือเศษเส้นใย
ค่ะ
นี่พอตัดปุ๊บเหลือเศษเลย
อืมอืม ตัด ตัดครบนะ
อืม
เหลือเศษเยอะแยะเลยที่นี้เราเอาเศษนั่นแหละมาเข้าโครงการตัวนี้เพื่อที่ว่า ไปย่อยสลายเศษครับ
ค่ะ
ไปย่อยสลายเศษจนกระทั่งขบวนการเราใส่โซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟนะ
อืม
ครับ
ครับเพื่อขจัดขาบอะไรต่างๆ
ค่ะ
จนกระทั่งว่ามันเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ไหมเป็น เราเอาเส้นใยตัวเนี้ยไป ตากแห้ง
ครับ
ถึงมันจะกลายเป็นตัวแผ่นนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อ
อ๋อก็เป็น
อันนี้
ที่เห็นเนี่ย
ไม่ต้องสั้นเลยนะ
ไม่ต้องสารครับนี่ไม่ต้องสาร
อืม แทนที่
<laughs> เออเออ
อันนี้คือ
ว่าที่ทิ้งเปล่าๆก็มาได้ผลิตภัณฑ์อันใหม่
เออ
ได้ผลิตภัณฑ์ไหมตอนนี้ก็คือที่เห็นนี่ก็คือจะมีกลองไซ
แล้ว อืม อันนี้กัน
แว่น ครับนะ
เออเออ
กลองไซกระดาษ
มีกล่อง
ทิชชู่
กระดาษทิชชู่
กองกระดาษทิชชู่
ทิชชู
อ่ะอันนี้
ครับผม
อืม
ที่รองขวดรองแก้วนะ
นี่สมุดครับนี่สมุด
อืมอืม
โอ้สวยนะ
อันนี้ก็คือตัวที่มารวมโครงการเมื่อปี67ครับผม
ค่ะ
อืม
ล่าสุดค่ะโครงการ
ล่าส
ล่าสุดุ
ดเมื่อ
ล่าสุด
โอ
ปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นโครงการเรียกว่าโครงการ
้
ค่ะ
กิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเส้นใยชีวภาคภายใต้โครงการยกระดับธุรกิจ SME ด้วยการประยุกต์ใช้โมเดลเศรษฐกิจ
อืม BCG
อืม
BCG เลยตัวนี้ครับผม
BCG เลยตัวนี้
ตอบโจทย์ความต้องการของชุมชนแล้วก็นโยบายของภาครัฐครับ
อืม
ค่ะ
พี่พัชรีครับก่อนหน้านี้เซตพอนี้เราไปไหนครับ
ก็จริงๆก็เผาไฟมั่งหรือว่า
เข้าไป
อืม
ค่ะคือจริงๆอ่ะโดยหลักของการทำงานนะคะเราก็พยายามที่จะให้มันเกิดน้อยที่สุดของเสียระหว่างผลิตและพเนียค่ะ
อ่า อืม
ค่ะ
ก็พูดยังไงตัด pattern ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กใช้จนแบบใช้ไม่ได้แล้วจริงๆ
ไม่ <laughs>
<laughs> แต่ก็จะเลือกเป็นทิ้งนะคะแล้วก็เผาไฟมั่งไล่มั่งแต่ว่ามันคือเอามาทำเป็นงานตัดเย็บหรืออะไรไม่แล้วไม่ได้ถึงอีกอย่างหนึ่งคือ
เออ แต่ตอนนี้ไม่ตรงแล้ว
ณปัจจุบันมันจะมีเขาเรียกอะไรนะคะเวลาเราท่อน
ครับ
ค่ะ
เส้นมาจากในถุงอะค่ะมันจะมีเส้นที่เป็นตำหนิตามธรรมชาติด้วยก่อนสร้างเนี่ยชาวบ้านต้องขัดเส้นอยู่แล้วเส้น
ครับ อ๋อ อ่า
อืม
ช่วยเส้นไม่ช่วยออกซึ่งมันก็จะมีเส้นที่ไม่ช่วยซึ่งการแก้ปัญหาระดับแรกคือเราเอาไปย้อมซี่เพราะ
อืม อืม
อืม
ว่ามันจะช่วยกลบเส้นสีดำอะไรเป็นเนี่ยตำหนิได้แล้วก็พอทีหลังก็คือมันก็ยังมีส่วนที่เหลืออยู่ก็
อืม
เข้าโครงการนี้ก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมาค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการสร้างการรับรู้กับผู้บริโภคนิดหนึ่งดูเพิ่มมันก็จะยังไม่ใช้กระจูด
ค่ะ อื
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมคะ
ม
ครับ
แต่ว่ามันก็จะแก้ปัญหาเรื่องของเชื้อรา
อืม
แล้วก็ได้ผืนผิวสัมผัสอีกแบบหนึ่ง
อืม
อืม
มันก็จะดูเป็นคือซี่จะสวยซี่
อ่า
ค่ะ
เป็นแนวธรรมชาติ
ที่ช่วยครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวให้พี่พัชรีพูดต่อเลยนะว่าผลิตภัณฑ์ของเราตอนเนี้ยค่ะมีความหลากหลายพันธุ์พืชมั่งเมื่อติดตั้งโชว์ตอนเนี้ยค่ะ
อ่ะ ครับครับ
ค่ะก็สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตอะค่ะเมื่อก่อนเนี่ยสมัยรุ่นแม่เราผลิตได้แล้วเราขายใช่ไหมคะ
อืม
อืม
แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราจะทำตามออเดอร์ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะคะพูดง่ายๆคือ
อ๋อ
อืม
ในแต่ละหนึ่งปีเนี่ย
ต้อง ต้องมีการสร้างมานะ
ใช่ค่ะเราจะขายส่งมาว่าขายปลีกค่ะ
อืม
อืม
ก็คือถ้าว่าเป็นกลุ่มขายส่งก็จะเป็นกลุ่มแม่ค้าออนไลน์แม่ค้าที่อยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวทั่วไปโรงแรม
อืม ค่ะ
ร้านอาหารหน่วยงานราชการบริษัทแล้วก็เป็นลูกค้าต่างประเทศด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งแบบเนี่ย ส่วนหนึ่งเราออกแบบเอง ส่วนหนึ่งเนี่ยรวมกับทางลูกค้านะคะเพื่อที่จะให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า เช่น ลูกค้าอยากได้เป็นกระเป๋าที่จะเอาไปใส่เป็นพวกงานแพ็กเกจพวกเป็นของขวัญปีใหม่และเป็นเนี่ยค่ะภายใต้งบประมาณไม่เกินชิ้นละ300เราก็มาผลิตตามนั้น
อืม ค่ะ
มีการติดโลโก้ติดแท็กให้ลูกค้าค่ะ
อืม
ซึ่งก็
โอ้
มันก็มีทางทำที่ทำแบรนด์ให้ลูกค้าด้วย แล้วก็ทางที่ติดแบรนด์เราเองด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งทีนี้เนี่ยค่ะจากการที่เราได้ทำออเดอร์หลากหลายให้กับลูกค้านะคะ
อ๋อ
ในแต่ละปีก็เลยมี ก็คือเมื่อปี2565นะคะ ได้มีการจดทะเบียนบริษัทซึ่งเรามีแบรนด์เองค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ
อืม
มันก็จะมาเข้ากับ
แบรนด์ KP
ใช่ค่ะ Green Peer Handicraft ซึ่งทีนี้
อืม อ๋อ
ค่ะ
มันก็จะเข้ากับโครงการของทาง ที่เราจะเข้าฝึกอบรมก็คือพัฒนาสินค้าภายใต้แบรนด์เราเอง
อืม
ครับ
นะคะ แล้วก็
อ่า
อืม
จะไปในทิศทางของตลาดที่มันเป็นตลาดที่หายขึ้น
เราก็จะ
รองรับ
อืม
เห็นว่าเนี่ย
ลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ
เลยใบนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะบอกเลยสวยมากๆเลยโยม
คือกระจูแต่บางทีเราคิดถึงที่แม่เท้าชายมันไม่สู้ใช่ไหมแต่ตอนนี้เขามีการออกแบบมาให้มันมีความรวมสมัยเออ
แล้วใจนั่ง อืม ซาจูดซาจูดแต่ไหนนะ
คิดถึงศาสตร์
ใช่
อืม
ใช่แล้วก็มีความสวยเนี่ยคุณผู้ชมเลย
แต่นี่ดูนะครับใบนี้สวยมากนะครับอ่ะใบนี้นะครับ
อืม แต่พี่แบบเก่งจะซื้อ
1,890 บาทเอง
พี่แบบเก่งซื้อไม่ต่อสักคำหนึ่งพี่พัชรีต่อเดียว
นะครับ ได้ครับ
นะคะเอ้าตอนนี้
อ่ะไปกันต่อที่ท่านผอ.โดมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เรื่องของการพัฒนาต่อยอดช่องทางการตลาดและสำคัญเลยครับท่านครับ
อืม
ครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะแจ้งนิดนึงว่าทางกลุ่มเองเนี่ย
ครับ
จะประชาสัมพันธ์ว่าทางศูนย์เรามีเงินทุนหมุนเวียนนะ เงินทุน
อ๋อ
อืม
หมุนเวียนก็คือเวลาเราเข้ามาซ้อนไม่ว่า
ค่ะ
ครับ
จะไปซ้อนในกลุ่มอาชีพในไหนก็ตามเนี่ย
อืม
พอเขาเกิดทักษะ
ค่ะ
เกิดการผลิตที่ว่าสามารถที่จะขายได้สิ่งหนึ่งที่เขาคาดก็คือเงินทุนหมุนเวียน
อืม
ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค10กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมีเงินทุนหมุนเวียนให้บริการเลยหลังจากจบหลักสูตร
อ๋อ
กับผมสามารถที่จะขอเงินเนี่ย
ครับ
เอาไปดำเนินการซื้อเครื่องจักร
อืม
หรือไปซื้อวัตถุดิบเพื่อใช้ในการผลิต
อืม
นะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของการให้บริการเรื่องเงินทุนหมุนเวียนกับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องผู้ประกอบการทางภาคใต้ได้รับทราบกันนะครับนะว่าสามารถ
อืม อ่า
ค่ะ
ที่จะ ขอเป็นเงินทุนหมุนเวียนตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักล้านได้
ครับ
โอ้
ครับนะ
ค่ะ
ส่วน
สุดท้ายก็อีกนิดครับท่านครับให้ท่านได้ฝากถึง
ครับ
อืม
พี่น้องนะว่ากลุ่มอุตสาหกรรมผักที่ว่าเราไม่ทิ้งพี่น้องคนใต้ครับเชิญครับ
กับผมก็อยากจะนำเรียนทาง ผู้ประกอบการ SME นะครับหรือว่าผู้ประกอบการที่เป็นระดับ OTOP นะครับวิสาหกิจชุมชนนะครับนะว่ารัฐบาลเองให้ความสำคัญมากนะครับกับการที่ว่ายกระดับขีดความสามารถของผู้ประกอบการเดิมเนี่ยครับที่ว่าอย่างเช่นกลุ่มกระจูดของน้องเปิ้ลเนี่ยครับนะ
อืม ครับ
เรามีการพัฒนาต่อยอดถ้าแข็งอยู่แล้วเราจะไปเชื่อมต่อในเรื่องของการตลาดให้ครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มที่ว่าเขายังเริ่มที่จะผลิตเราจะส่งทีมผู้เชี่ยวชาญไปพัฒนาผลิตภัณฑ์
อืม อืม
เริ่มจากผลิตภัณฑ์เดิมสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่กับเราดูครบวงจรรวมถึงในส่วนของการให้เงินทุนหมุนเวียนด้วยครับนะอันนี้ก็คือภารกิจหลักๆฝากถึงผู้ประกอบการทั่ว
อืม ครับ ครับ
ภาคใต้นะครับที่อยู่ใน7จังหวัดที่อยู่ในการดูแลของเราเนี่ย7 จังหวัดฝั่งอันดามันแล้วก็
ครับ อืม ครับ ตอนบน
ชุมพรนครสุราษฎร์อันดามัน
อ่าครับ จังหวัดปัตตานีครับ
ทั้งสี่จังหวัดรวมเป็น7จังหวัดเนี่ยสามารถติดต่อกับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค10
มีหมายเลขโทรศัพท์ไหมครับ
มีครับผม
ค่ะ
ก็คือเบอร์โทรครับนะ 077 200 395ถึง
ค่ะ
395
8กับนะหรือว่าดูใน
08
ช่องทางเพจ Facebook ก็ได้กับนะเป็นดีพร้อมเซ็นเตอร์10กับผม
อื ม ค่ะ
ครับ
ครับผม
อ่ะ
อ่ะพี่พัชรีครับฟักสินค้า
สองทางสักนิดหนึ่งค่ะ
ของเรานี่นะเชิญครับเชิญครับ
ได้ค่ะก็ถ้าเกิดว่าสนใจผลิตภัณฑ์หรือว่าต้องการไปจำหน่ายนะคะหรือว่าออกแบบใหม่ๆก็ติดต่อได้ค่ะ search คำว่าผลิตภัณฑ์จากสานกระจูดสุราษฎร์ก็ขึ้นละค่ะ
อืม
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นเพจก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากสานกระจูดบ้านห้วยลึกนะคะเว็บไซต์กระจูด .com ค่ะ KAJOOD
อ่า ครับ
เบอร์โทรก็คือ 0899261175 ค่ะติดต่อได้
ค่ะ
ยี่ห้อเราคือ
ตลอดเลย
KP นะครับตอนนี้
KP ค่ะ
KP
นะครับอ่ะสุดท้าย
เอาแต่ว่าช่วงท้ายนี้ต้องใช้บริการซ่องฐานใครช่วยจับสลากทีค่ะใครจะได้รับของรางวัลจากคปภนะคะเดี๋ยวให้พี่พัชรีจับก้อนแล้วกันซ่องรางวัลเป็นหมวก
เสื้อกับหมวก หมวกสองใบครับ
หมวกซ่องใบ
หนึ่งก่อนนะคะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองพี่พัชร
สองค่ะ
กับพอสามตัวนะเสื้อ
ี พี่พัชรีได้ชื่ออะไรคะ
แต่ที่น่าเอ็นดูคือไม่มีเว้น
เดี๋ยวผมช่วยครับ
คุณอ้ามอมรเทพแพงสภาอันนี้แฟนพันธ์แท้เราได้ไปแล้ว
เดี๋ยวติดต่อรับหมวกให้นะครับมีคุณฮัตชิวนะครับนะ
คุณฮัตชิวได้หมวกอาคาฐานพ่ออซ้ำค่ะ
3 อันนะ
ซ้ำเป็นเสื้อซ้ำตัวจากฐานพ่อ
สามตัวนะครับ
1 2แล้วก็3กับ
อันนี้
สาม
ผม
เอาแหละที่ใครได้รับเสื้อสวยๆจากคปภไปนะคะคุณอภิชาติช้างกลางแกงส้มลูกหมุดอันนี้ได้เสื้อไปแล้วนึงนะคะแล้วก็
ครับผม อ่า ครับ
อีกนึงเป็นคุณใครเนี่ยคุณพลอยณภัทร
พลอยธนพัฒน์นะครับ
คุณพลอยณภัทรนะคะแล้วก็อีกนึงตัวสุดท้ายคุณแก้มมาริสา
นะครับยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวติดต่อทางรายการติดต่อไปให้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านผอ.โดมนะครับแล้วก็คุณพัชรีนะครับที่ให้เกียรติทางรายการครับขอบคุณมากครับ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาวันนี้ค่ะเวลาของรายการเราก็แมทลงแล้วนะคะเราทั้ง4คนและก็ทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม